สวัสดีครับวันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2565 นะครับผมก็ต้องบอกว่าแป๊บเดียวเนี่ยจะจบลงอีกแล้วสำหรับเดือน 5 นะครับผมก็มาอัปเดตข้อมูลกันต่อเนื่องนะครับสำหรับในวันนี้มี 2 เรื่องสำคัญที่จะมาอัปเดตกันให้กับทุกท่านได้รับข้อมูลกันในวันนี้นะครับเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่านะครับอีกไม่กี่วันนะครับผมก็จะมีการโอนเงินเข้าให้สำหรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 แล้วก็ 39 นะครับซึ่งจะมีการโอนเข้าให้เนี่ยนะครับผมนะวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 นั่นคือวันอังคารที่จะถึงนี้ก็คืออังคารหน้านะครับยังไงก็เดี๋ยวรอรับนะครับในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรนี้เนี่ยนะครับผมตามข้อมูลนะครับผมก็คือว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 กับ 39 ซึ่งเนี่ยนะครับตามเงื่อนไขนะจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือนนะครับก่อนเดือนที่จะมีสิทธิ์ในการได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนนะครับเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับผมนะยกเว้นบุตรบุญธรรมนะครับอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์นะครับจำนวนคราวละไม่เกิน 3 คนนะครับนะผู้ประกันตนนะครับพ่อหรือแม่สามารถเลือกสิทธิ์ได้ 1 สิทธิ์นะครับผมก็จะเป็นสิทธิ์คุณพ่อก็ได้หรือใช้สิทธิ์คุณแม่ก็ได้ก็เช่นเดียวกันนะครับเลือกได้ 1 สิทธิ์นะครับการหมดสิทธิ์รับเงินกรณีสงเคราะห์บุตรเนี่ยนะครับผมก็เมื่อบุตรมีอายุ 6 ปีบริบูรณ์นะครับอันนี้ก็ถือว่าจบกันในเรื่องของการได้รับสิทธิ์นะครับบุตรเสียชีวิตนะครับยกบุตรให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นนะครับความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงอันนี้ก็เป็นลักษณะที่นะครับแจ้งไว้ในเรื่องของการหมดสิทธิ์รับเงินกรณีสงเคราะห์บุตรนั่นเองนะครับอันนี้ก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะส่วนใครที่ต้องการยื่นนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของเอกสารต่างๆที่จะต้องใช้นะครับยกตัวอย่างเช่นแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมนะครับสปส 2-01 อันนี้กรณีถ้าใครที่ยังไม่ได้ยื่นนะครับแล้วก็มีประกันสังคมในส่วนของมาตรา 33 หรือว่า 39 นะครับถ้ามีการคลอดออกมาแล้วท่านสามารถยื่นได้นะครับสำคัญนะเอกสารสปส 2-01 นะครับกรณีผู้ประกันตนหญิงนะครับก็จะใช้สิทธิ์ก็จะมีสำเนาสูติบัตรบุตรวงเล็บกรณีคลอดบุตรแฝดให้แนบสำเนาสูติบัตรนะครับของคู่แฝดด้วยนะครับกรณีผู้ประกันตนชายใช้สิทธิ์ก็จะใช้สำเนาทะเบียนบ้านสมรสหรือสำเนาทะเบียนหย่านะครับพร้อมบันทึกแนบท้ายของผู้ประกันตนหรือสำเนาทะเบียนรับรองบุตรนะครับหรือสำเนาคำพิพากษา หรือคำสั่งของศาลนะครับให้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับแล้วก็มีสำเนาสูติบัตรวงเล็บกรณีคลอดบุตรแฝดให้แนบสำเนาสูติบัตรคู่แฝดด้วยนะครับกรณีเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับก็ให้แนบสำเนาเอกสารเปลี่ยนชื่อนะครับนามสกุลด้วยนะครับกรณีผู้ประกันตนนะครับต่างชาติใช้สำเนาบัตรประกันสังคมแล้วก็สำเนาหนังสือเดินทางนะครับหรือว่าสำเนาหนังสือเดินทางชั่วคราวหรือเอกสารรับรองนะครับบุคคลที่ทางราชการออกให้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์หน้าแรกที่มีชื่อนะครับแล้วก็เลขบัญชีของผู้ยื่นคำขอผ่านทางด้านของบัญชีธนาคารของผู้ประกันตนนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารกรุงเทพนะครับธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทยธนาคารทหารไทยธนชาติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยธนาคาร CIMB ไทยจำกัดธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือว่าธกส.นะหรือท่านสามารถลงทะเบียนรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะแบ่งปันให้กับทุกท่านรับทราบนะครับเอกสารประกอบการยื่นนะครับขอรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยต้องได้รับรองความถูกต้องของสำเนาทุกฉบับและก็แสดงเอกสารที่เป็นต้นฉบับเมื่อเจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบนะครับกรณีเอกสารหลักฐานสำคัญต่อการพิจารณาเป็นภาษาต่างประเทศให้จัดทำคำแปลนะครับเป็นภาษาไทยและรับรองความถูกต้องให้ครบถ้วนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องนะครับทำการนะครับลงสำเนาให้ถูกต้องนะแล้วก็เช็คตรงนี้ด้วยสถานที่ยื่นเรื่องนะครับลงทะเบียนก็จะสามารถที่ยื่นได้สำนักงานประกันสังคมสาขาใกล้บ้านในวันและเวลาราชการนะอันนี้กรณีที่เป็นมาตรา39ส่วนมาตรา33เนี่ยท่านก็ยื่นที่ฝ่ายบุคคลได้นะครับผมก็เป็นภาพประมาณนี้นะครับเอาละนี่คือเรื่องแรกที่นำมาแบ่งปันกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะเพราะฉะนั้นนะครับแจ้งอีกครั้งหนึ่งวันที่31พฤษภาคม2565ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้นะครับเงินสงเคราะห์บุตร800บาทนะครับสำหรับบุตร1ท่านในกรณีนะครับมี2ท่านก็คูณไป 1,600 บาทถ้าเป็น3ท่านนะครับผมก็คูณไปก็เป็น 2,400 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับเดือนหน้านะครับในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับประจำเดือนมิถุนายน 2565ก็จะมีการโอนเข้าให้นะครับวันที่30มิถุนายน 2565นั่นเองนะครับเอาละนะครับภาพประมาณนี้นะครับในส่วนของเรื่องแรกนะก็ถือว่าอัปเดตกันประมาณนี้นะครับในส่วนของเรื่องที่2เนี่ยนะครับก็เป็นในเรื่องของไทยคู่ฟ้าพอดแคสต์นะครับรัฐบาลเล่าเรื่องโดยนารีสโมสรนะครับวันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆด้านของรองโฆษกรัฐบาลนะครับท่านรัตดาธนาดิเรกนะครับได้มีเรื่องเล่า น่าสนใจแล้วก็อัปเดตประเทศไทยในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดด่านไทยลาวนะอันนี้ก็มีการผ่อนปลนการเดินทางข้ามประเทศละสำหรับใครที่ค้าขายนะครับเดินทางนะในเรื่องของประเทศไทยลาวเนี่ยนะครับก็รับฟังคลิปนี้ก็มีประโยชน์เลยนะครับรวมไปถึงเรื่องอื่นที่เกิดขึ้นสำหรับที่นะครับหลายท่านติดตามสถานการณ์ข่าวสารของประเทศไทยสถานะการท่องเที่ยวเป็นอย่างไรนะครับผมก็มีอัปเดตในพอดแคสต์นะครับเรื่องนี้นะรัฐบาลเล่าเรื่องนะครับโดยนารีสโมสรเดี๋ยวไงไปรับฟังพร้อมๆกันแล้วท่านก็จะได้นะครับเห็นภาพรวมนะครับของประเทศว่ามีความคืบหน้าอย่างไรรวมไปถึงนะครับในเรื่องของภาคการเกษตรด้วยนะครับอัปเดตกันในคลิปนี้นะครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังรายการรัฐบาลเล่าเรื่องกับทีมนารีสโมสร เช้านี้ดิฉันรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ เป็น 5 เดือนที่สถานการณ์หลาย ๆ อย่างก็ค่อย ๆ ดีขึ้น อย่างการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้นเราก็ควบคุมได้ดีจนนำมาสู่ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เขามีความสบายใจที่จะมาเยือนประเทศไทยนะคะ 5 เดือนที่ผ่านมานี้นะคะ ยังไม่ 5 เดือนเต็มๆอะค่ะ เอาได้ว่า 4 เดือนครึ่ง มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทย 1 ล้านกว่าคน มากกว่าปี 2564 ทั้งปี 500,000 กว่าคนค่ะ แน่นอนว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้คงจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นทีเดียว คิดว่าคงจะเป็นไปตามเป้าที่รัฐบาลเคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ที่น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7-10 ล้านคนค่ะ เดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ก็จะมีการผ่อนปรนมาตรการเข้าประเทศไทย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มมากขึ้นอีกสำหรับคนไทยนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียน Thailand Pass อีกแล้ว เดินทางเข้าประเทศไทยได้เลย ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติยังคงต้องลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass อยู่ แต่ว่าจะเป็น Thailand Pass แบบที่สะดวกมากๆอะค่ะ คือ 1 แค่กรอกข้อมูลการฉีดวัคซีนให้ครบตามกำหนด แล้วก็เรื่องของการซื้อประกันสุขภาพ การลงทะเบียนรายละเอียดของข้อมูลพาสปอร์ต เพียงแค่ 3 ส่วนตรงนี้ท่านก็จะได้รับ QR code แบบ automatic อะค่ะ ไม่ต้องรอไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็นำ Thailand Pass ตรงนี้เมื่อมาถึงประเทศไทยก็แสดงให้เจ้าหน้าที่ที่สนามบินเลยก็ไม่มีปัญหาสำหรับการเดินทางข้ามพรมแดนค่ะ ถ้าเป็นคนไทยถือพาสปอร์ตหรือบัตรผ่านแดน เพียงแสดงผลฉีดวัคซีนให้ครบ หรือว่าถ้าฉีดวัคซีนไม่ครบก็แสดงผลตรวจแบบ professional ATK ก็เข้ามาแผ่นดินไทยได้โดยที่ไม่ต้องกักตัว ถ้าเป็นต่างชาติที่ถือพาสปอร์ตก็เหมือนกับคนไทยละค่ะ โชว์ผลการฉีดวัคซีนให้ครบ หรือผลตรวจ professional ATK แต่ถ้าเป็นต่างชาติแล้วไม่ได้ถือพาสปอร์ต ถือบัตรผ่านแดนหรือว่า border pass นั้น จะต้องฉีดวัคซีนให้ครบ 2 เข็มค่ะ ถ้าไม่ฉีดก็ข้ามมาฝั่งประเทศไทยไม่ได้ ซึ่งการผ่อนปรนมาตรการการเดินทางข้ามพรมแดนตรงนี้ก็ยิ่งจะเป็นตัวส่งเสริมให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามายังประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมทางการไทยก็ได้ทยอยให้มีการเปิดด่านพรมแดนไปตามความพร้อมของด่านนั้นๆ แล้วก็ความพร้อมของประเทศเพื่อนบ้านด้วย โดยหลักการเนี่ยอนุญาตให้เปิด 17 จังหวัด 31 ด่านนะคะ แต่ว่าบางที่ถ้ายังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องเปิด ส่วนที่เปิดไปแล้วนะคะ ด่านที่สตูล ด่านที่สงขลา ด่านที่นราธิวาสก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเป็นอย่างมาก และล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ก็เปิดด่านอีกแห่งหนึ่งค่ะ ที่ช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานี ชาวลาวเขาก็ดีใจตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ข้ามมาซื้อของ แล้วก็มาเยี่ยมญาติฝั่งไทยด้วย ต่อด้วยเรื่องภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีในช่วง 2 วันที่ผ่านมาค่ะท่านไปเข้าร่วมประชุมนิเคอิฟอรัมซึ่งจัดขึ้นทุกปีตั้งแต่ปี 2538 ค่ะ นิเคอิฟอรัมนี้จัดโดยบริษัทนิเคอิซึ่งเป็นสื่อรายใหญ่และมีอิทธิพลในกลุ่มนักธุรกิจญี่ปุ่นอย่างมาก การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อหลักที่ชื่อว่าการทบทวนบทบาทของเอเชียในโลกที่แบ่งฝ่าย ผู้จัดได้เชิญผู้นำรัฐบาลและผู้บริหารระดับสูงของหลาย ๆ ประเทศมาร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลมุมมองต่างๆท่านนายกก็ไปฉายภาพวิสัยทัศน์รวมถึงให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นหลายสำนักทีเดียวค่ะ ว่าประเทศไทยนั้นเราฟื้นจากสถานการณ์โควิดมาด้วยมาตรการใดและเราจะขับเคลื่อนประเทศของเราไปข้างหน้าอย่างไร ตัวเลขในช่วง 1 ปีที่ผ่านมารวมถึง 5 เดือนแรกของปีนี้แสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวอย่างชัดเจนของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนนักลงทุนที่มาลงทุนในประเทศ ญี่ปุ่นเองเป็นประเทศที่มีนักธุรกิจมาลงทุนในประเทศไทยมากที่สุดค่ะ 4 เดือนผ่านไปนี่ในภาพรวมมีบริษัทได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจที่จะนำเม็ดเงินเข้าประเทศไทยหลายหมื่นล้านทีเดียว ตัวเลขการส่งออกจำนวนนักท่องเที่ยวที่ทะยานสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยนั้นมีความน่าสนใจและโอกาสทางเศรษฐกิจจะเติบโตอย่างแน่นอน และสิ่งหนึ่งที่ท่านนายกได้เน้นย้ำกับผู้สื่อข่าวที่ญี่ปุ่นก็คือเรื่องของการผลักดันการเติบโตการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเด็นเศรษฐกิจ BCG ก็คือ Bio Economy Circular Economy และ Green Economy นั่นเอง เพราะฉะนั้นดิฉันอยากจะขยายความในเรื่องของเศรษฐกิจชีวภาพนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่นำเข้าสู่การรายงานของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา อุตสาหกรรมชีวภาพนะคะเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจ BCG ที่วันนี้มีการขับเคลื่อนและผลงานออกมาอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ตัวเลขปี 2564 นะคะ มีอุตสาหกรรมเกษตรและแปรรูปอาหาร อุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ ที่ได้รับการส่งเสริมจาก BOI รวมทั้งหมด 222 โครงการค่ะ มีมูลค่าเงินลงทุนกว่า 16,561 ล้านบาทมาสู่เรื่องการดูแลพี่น้องชาวประมงและเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำกันบ้างนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสินค้าแปรรูปของกลุ่มพี่น้องชาวประมงตรงนี้ให้ถึงมือผู้บริโภคให้มากขึ้น ทางกระทรวงเกษตรเขาได้เปิดร้าน Fisherman Shop at บางเขน ซึ่งเป็นร้านนำร่องอยู่ที่บางเขนก็คือเป็นที่ตั้งของกรมประมงนั่นเอง แต่ในระยะต่อไปเนี่ยเขาจะเปิด Fisherman Shop พร้อมกันอีก 76 สาขาทั่วประเทศ ซึ่งร้าน Fisherman อันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นจุดจำหน่ายสินค้าแปรรูปที่เป็นสินค้าประมงมากมายกว่า 200 รายการ เช่น ไส้อั่วปลานิล ปลาสลิดแดดเดียว ปลากระพงดอกเกลือ ปลากุเลาเค็ม สินค้าประมงต่างๆเนี่ยแหละค่ะ ไปหาได้ที่ Fisherman Shop สินค้าที่จำหน่ายที่ Fisherman Shop นะคะ ก็จะได้รับตราประมงธงเขียว ซึ่งหมายถึงการการันตีคุณภาพทั้งความสะอาด รสชาติ และความปลอดภัย ก็ติดตามนะคะว่าจังหวัดของท่านจะมี Fisherman Shop ไปตั้งอยู่ที่จุดไหนค่ะ เรื่องก่อนสุดท้ายค่ะใครต้องการหางานทำฟังทางนี้นะคะ กรมการจัดหางานเขายืนยันมาแล้วนะคะว่ามีตำแหน่งงานว่างรองรับนักศึกษาจบใหม่กว่า 270,000 อัตราค่ะ เลือกได้ที่จะทำงานทั้งในและต่างประเทศ อาชีพที่ต้องการจ้างงานมากที่สุด 5 อันดับแรกนะคะ คือด้านบรรจุภัณฑ์ แรงงานด้านการประกอบ พนักงานขายของหน้าร้านและสาธิตสินค้า ตัวแทนบริการทางธุรกิจและนายหน้าการค้า ตัวแทนฝ่ายขายด้านเทคนิคและการค้า รับวุฒิการศึกษาทั้งระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรี น้องๆนักศึกษาคนไหนที่สนใจอยากจะมีงานทำเข้าไปได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชันไทยมีงานทำของกระทรวงแรงงานได้เลยค่ะ ปิดท้ายด้วยเรื่องเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาในวันที่ 12 สิงหาคมปีนี้ค่ะทางกระทรวงการคลังได้จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวงก็จะมี 4 ชนิดด้วยกันให้พี่น้องประชาชนได้เลือกนะคะ ถ้าเป็นเหรียญกษาปณ์ทองคำราคา 20,000 บาท เหรียญกษาปณ์เงินราคา 1,000 บาท และเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาวก็จะมีทั้งแบบขัดเงาและประเภทธรรมดา อันนี้ราคาเหรียญละ 20 บาทค่ะสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจนะคะ ก็คอยติดตามรายละเอียดในการจองจากทางกระทรวงการคลังนะคะ และทั้งหมดก็คือเรื่องเล่าจากรายการรัฐบาลเล่าเรื่องกับทีมนารีสโมสร ดิฉันรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล ลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
เอาละนะครับนี่ก็เป็น2เรื่องที่นำมาอัปเดตกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับภาพประมาณแบบนี้นะครับและถ้ามีความคืบหน้าสำคัญนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับและถ้าข้อมูลเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ